สวัสดีครับผมบ่าวตีจากช่องอีสานซูดนะครับพี่น้อง มื้อนี้พาทุกท่านมาที่วัดป่าราษฎร์สามัคคีนะครับ มีงานบุญประจำปีนะครับพี่น้อง ช่วงเช้าก็จะมีการตักบาตร ผู้เฒ่าผู้แก่ถ้ายืนบ่ไหวก็นั่งรอตักบาตรนะครับ ทีมงานอีสานซูดก็ส่งสาวต๋อมน้องลิตเติ้ลแล้วก็ยายแสงนะครับ เข้าร่วมพิธีตักบาตรในเช้านี้ คนก็มารอตักบาตรกัน หลายหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
คุณดีครับให้ ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่มื้อนี้นะครับเข้าได้มาทำบุญตักบาตรนะครับที่เป็นว่าทำบุญตักบาตรเพราะว่าก็สิมาร่วมแล้ว อากาศก็ พอดีนะครับบ่ร้อนบ่หนาว
พี่น้องมาเบิ่งโรงครัวโรงทานครับ
นะครับเมื่อคืนวัน
หลายแท้
ที่ชนะนะครับ
มาเบิ่งเป็นโรงทานอย่างน้อยนี่
ที่เป็น นายกสาอดีตนายกสาครพร้อมนะครับที่ร่วมกับ
ลงทานของหวานบ่เนี่ย
ที่พามเพิ่นนะครับ การปฏิบัติธรรมตลอดคืนจนฮอดตีสี่
ทานของหวานของหวาน
นะครับ การร่วมอนุโมท้นาสาธุน้ำเพิ่น
โอ
ใน
เป็นตาแซ่บแท้ครับนี่
ธรรมะของ
เอาอันนั้น
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาเนี่ยครับเพิ่นได้ในชื่อปัจจุบัน
อืม ปาดคนหลายพี่น้อง
ช่วงต่อไปก็จะเรียนเชิญ พระคุณใหญ่หมู่ 8 นะครับ
โรงทานของหวานของหวานโอ้คนหนักคนหนัก
ท่าน ดูแล มุกพบปะกับ ชุมชนหนองลาดเอาเชิญครับ
อืม ได้อยู่ อันนี้เป็นโรงทานก็ยังของหวานเหมือนกันอันนี้ของหวานใส่ถุง
มีกอยนึ่งกอย
นึ่งก้อยบอก
ช่วงนี้ก็ที่
อ๋อของเมียผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่
ถวายภัตตาหารสดนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ลงมา
มาเลยมาเลย
รับประทานอาหารกันเด้อครับผมว่า
โรงทานโรงทานมีอย่างพอครับนี่
ช่วงนี้เป็นลูกท่านโอ้
มีของหวานวุ้นเส้นเอ อ
กำลังมาแล้ว
ครับครับขอบคุณครับโอ
นะครับ
้
นะครับเป็นโรงทาน
ขอบคุณครับคุณนะ
เป็นโรงทาน
ของหวานวุ้นเส้น
นะครับ แบ่งปันนะครับ
ให้ยายแตงให้ยายแตง
มี แบ่งปันได้อยู่ได้กินนะครับ แต่สำหรับแม่ครัวตอนนี้กำลังเตรียม นะครับด้านข้างหลังศาลาเต็มนะครับจะเฝ้าเท่านั้นเด้อั
ครับผมคร บ
กินข้าวกินน้ำเพื่อก่อน
โอ้คนหลายเลยพี่น้อง
เรื่องนี้ลงทานเฮา
ทางนี้ <laughs> ทางนี้เป็นโรงทาน โรงทานไหน
เรียนเชิญ
อ๋อนี่ก้อยป่ะครับนี่ก้อยก้อย
แม่ครัว ตอนนี้เตรียม
อันนี้โรงทาน
สถานที่ไว้ให้แล้ว
โรงทานพัดเส้นนะพัดเส้นพัดเส้น
หรือจะได้ขึ้น นะครับ
เออ
มา เรียนเชิญนะครับ
เสียว่าเลย
รอคิวรอคิว นี่นะครับหลายๆโรงทานโรงทานข้าวจี
พัดเส้นแซ่บๆเลยครับนี่
ทานก๋วยเตี๋ยว โรงทานขนมหวาน
โอ้ย
นะครับ เป็นการ ภายในด้านหน้า
มา อ๋อนี่โรงทานก๋วยเตี๋ยวบ่ โรงทานก๋วยเตี๋ยว <laughs>
อีสาน
โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บโรงทานก๋วยเตี๋ยว
จ้าโรงทานก๋วยเตี๋ยวหนองลาดหมู่หนึ่งค่ะ
หนองลาดหมู่หนึ่งนะครับ โอ้
อีสานสูตรหันหน้ามาหน่อย
อีสานสูตรมาแล้วอีสานสูตรมาแล้ว
จ้าจ้า
ร้อนน้ำห้อนบ่ครับนี่หรือยังนี่
อันนี้สิเอาขึ้นให้พระจ้า
บ่อ๋อคือในเครื่องในผ้าก่อนโอ้
ทำให้พระก่อนนะคะ
คุณนะ เครื่องหลายพี่น้อง ว่า
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊หมิวหมู่หนึ่งค่ะ
เจ๊หมิวเจ๊หมิว
ลีลาไอ้ก๋วยเตี๋ยวลีลา
เออ เตดีลาบ่ <laughs> นี่มาต่อแถวร้อนนะครับเดี๋ยวนะ รอน้ำนี่ ให้ผ้าก่อน มานี่
ที่สองวัน
โรงทานข้าวจี่ข้าวจี่ <laughs> หอดโรงทานข้าวจี่พี่น้อง
อีกไปจม
งามมือคนจีได้อเนี่ย
มาใส่เลยแม่เข้านั่น
เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ โอ้
อันนี้ละอันนี้ละ
นี่ทีมงานหลังข้าวจี
แบบนี้เว้ย
ทีมงานเฮ็ด ข้าวจี เต็มสูบ เต็มกำลัง <laughs> ทีมงานเฮ็ดข้าวจีก็รอขึ้นจีรอขึ้นจี ครับ คุณนะ เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ ตรงนี้ ขายดีกับข้าวจี อ้าวมานี่โรงทานปลาคนต่อแถว หลายพี่น้องยายแสงกับต่ออยู่นี่นี่ โรงทานลูกสิ้นมานี่โอ้บ่ทันบ่ทัน
จะเฮ็ด
<laughs> คุณนะ <laughs> ลูกสิ้นลูกสิ้นลูกสิ้นลวกนะ โอ้จนหมดพี่น้อง <laughs> โอ้ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วขายดี
หมด หมดละขาย
หมดแล้วขายดีขายดี น้ำจิ้มแซ่บ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว เอากระเทิน บอข้างหลังข้างหลังยังมีอยู่ข้างหลังยังมีอยู่ ยังบ่ทันได้ลวกยังบ่ทันได้ลวก
เรื่องอะไรเอาไหม
เออ
เอาไหม รอคิวไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกันติด
เดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวก็แล้วนะ คนหลายพี่น้อง โรงทานมันเอา คนทานแล้วคน มารับทานนะโอ้หลายหลาย มาแล้ว โรงทาน สนับสนุนโดย เกตเทคเกตเทค โรงทานน้ำบ่นี่
ค่ะ
สว่างแล้วบ่เหรอเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานมาหมด <laughs> เป็นโรงทานน้ำโรงทานน้ำ โอ้ เดี๋ยวรอ เขากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาจะไปกินน้ำต่อ เออ บ่ เอาก่อนเอาก่อน โอ้ ขอก่อนเลยแซ่บๆขอก่อนเลยขอก่อนเลยโอ้
ได้ซื้อ
แก้เฮงแก้เฮงเมื่อวานนะ โอเค
แก้แ
เ
บอกยาปีบนั่น ยาปีบ ยาปีบ ต้องไปให้ร้านเลยเด้อสองอัน
ข้าวจีครับนี่ <laughs> ข้าวจีข้าวจีนะนี่อีกเตานึงมาครับนี่โอ้
บอกกินแล้วก็ควรเลย
ข้าวจีข้าวจี อันนี้ ทีมงานทำข้าวจีนะ <laughs> โอ้มีสองซุ่มมีสองซุ่มครับ ทีมงานกินหอม <laughs> อันนี้บุญนะ ไก่จักฟองเนาะบุญนะ หลายแท้หลายแผงกันนะครับ โอ้คนหลายพี่น้องคนยังหลายอยู่ มีสองทีมเลยนี่ ข้าวจี ทั้งนั้นบ่พอ มาแล้วมาแล้วเจ๊หมิวเราตักแล้ว อันนี้ ยังไปข้างบนอยู่มายังไปของพระอยู่นะนี่ โอ้ ยังไปขายหน้าหมอลำสิงนะเนี่ย
ขายหน้าหมอลำสิงก็ไป
เออขายหน้าห้านขายหน้าห้านคนน่ะ น้ำซุปสดๆเจ๊หมิวเจ๊หมิว เป็นไงช้าๆน้องโอ้แซ่บบ่ อร่อยยังไม่ทันได้เข้าปากเลยกินก่อนสิ กินแล้ว โอ้ พี่น้อง ของหายากกันดิและไอเทมหมดก่อนหมู ผมคำลำลือ ผักกรอบ ครับเลย ขายง่ายสุดแล้ว พอยังคนนั้นน่ะ หมดนะของดีนะเนี่ย อยู่ตรงไหนไอติม
จากพระวิตัตตานังมุหุตตัมปิ
เบื้องหลังเครื่องเสียงเขา
ปูชเยชาเยวะปูชนาเสยโยยันเยวะสัสสตังหุตัง
หน่วยเศร้าหน่วยเศร้า <laughs> เขาเรียกหน่วยเขาเรียกหน่วย ชุดเล็กชุดเล็กนะวันนี้
บุคคลใดปรารถนาบุญ บูชาการอย่างอื่นสิ้นทรัพย์ ติดต่อกันเดือนละหนึ่ง